สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาแล้วทีมงานเดินสายท่อ ประปานะคะโอ้เห็นแล้วก็ดีใจเลยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ของเราก็จะไม่เหี่ยวแห้งอีกแล้วนะคะ มาแล้วเมื่อวานนี้ก็มาวัดเนาะวันนี้ก็มาเดินสายแล้วนะคะ นี่ก็จะเดินสายทั้ง รอบนอกแล้วก็รอบในนะคะ วันนี้ก็ลมพัดเย็นๆสบายๆนะคะ โอ้ลมแรงมากเลยนะคะ ดูดอกไม้นะคะ เอ็นไหวไปมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ นี่ทานตะวันของเราก็จะสดชื่นแจ่มใสแล้วนะคะ อุ้ยถ้าได้น้ำก็เบิกบานแบบนี้แหละค่ะ เนาะ ถ้าได้น้ำก็เบิกบานสวยงามแบบนี้แหละค่ะ สวยงามนะคะ มีแมลงผึ้งเนาะ ทีมงานทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ เตรียมแล้วนะคะ โอ้ดอกเฟื่องฟ้านะคะนี่สวยนะคะสีขาวนะ แล้วบ่มือนี้นะ
จะพยายาม
จะพยายามให้เสร็จ
ถ้ามันไม่ร้อนเกินไป
เออมือนี้คือสีมีฮ้อนก็ดอดเนาะ
ครับเพราะว่าใน
โอ้ยมือว่านนี่จนใบไม้จนกรอบ ฮ้อนคัก
ทางพูดนั่นเปิดไว้ให้แล้ว
จ้า
ทางคุณอ่ะ
ฝั่งพุทธนะโอเคแล้วเหลือแต่ฝั่งพี่ละ
ให้มันปรับตัวสักหน่อย
ค่ะ กุหลาบดอกนี้ก็ดอกน้อยน้อย นะคะกุหลาบดอกนี้ก็ดอกน้อยน้อยนะคะแต่ว่าสีแจ่มมากเลยนะคะ สีแดงสดใสนะคะ ดอกนี้ก็กำลังจะบานนะคะแต่ยังเล็กอยู่เนาะ ต้องให้น้ำละค่ะ จะบอกว่าต้นโม่ทำไมออกดอกสีขาวสีชมพูนะคะต้นโม่นะคะ ทำไมเห็นอยู่แถวต้นโม่นะคะมีดอกไม้สลับสีด้วยนะคะนี่มีทั้งสีขาวสีชมพูนะคะ เป็นเพราะว่า ดอกเฟื่องฟ้ายื่นออกมานั่นแหละค่ะเนาะ ทางทีมงานก็นี่ค่ะเตรียมพร้อมสายยางเรียบร้อยนะคะ
เริ่มตอนไหนเนี่ย เดือนแต่เจ้าแล้ว เจ้ามา
มินน้อยไปโรงเรียนแล้ววันแรกนะคะ มีแม่เปรี้ยวนะคะกับย่าชีนะคะไปส่งน้องมินน้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้มินน้อยเด้อไปโรงเรียนแล้วนะคะวันแรกเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เตรียมตัวว่าจะไปโรงเรียนตั้งแต่เมื่อวานเนาะ นี่นะคะลงมือทำแล้วนะคะ อุ้ยแข็งคักเนาะเอาถอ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  ไม่ได้ไม่ได้ถอบ่อยู่หันนะ
พอครับ จะต่อมาจากนี่
ไม่ได้เอาซอดเสื้อหันบอกคะ
อะไรครับ
ไม่ได้เอา
สอดสอดอยู่วัดก่อน
อ๋อวัดก่อนเนาะ โอ้สายยางมันบิดได้นี่ เราก็จะได้ เปิดน้ำนะคะสบายแล้วเนาะไม่ต้องยืนจนขาแข็งนะ ตอนนี้ก็ลงมือแล้วนะคะ มีท่อน้ำท่อประปาอยู่นั่น จะเอาน้ำหดก่อน เอาน้ำหดก่อนก็ได้
บ่เป็นหยังครับ
บ่ ขุดดินเพื่อจะเอาน้ำท่อน้ำตรงนี้ไปเนาะ เดินสาย หอมอบอวนนะคะ หอมมากเลยขาวบานสะพรั่งเลยนะ แม่ดาก็รดน้ำตรงนี้นะคะมะลิเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำดอกมะลิเสร็จแล้วก็หันมาฝั่งทางนี้นะคะนี่ ฝั่งทางนี้เลี้ยวมา แต่ดาวเรืองก็คงจะได้รื้อแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องยืนรถแล้วนะคะเขาจะเดิน สายท่อประปามาแล้วนะคะเนาะ เดินสายท่อประปามาแล้ววันนี้ก็คงจะ เขาบอกว่าถ้าไม่ ถ้าไม่ยากมากเกินไปก็คงจะเสร็จวันนี้แหละเนาะ ต้องกางร่ม พรุ่งนี้แล้วนะ เราจะสบายแล้วนะคะ เราจะได้เปิดวาล์วนะคะปิดวาล์วนะคะ ปิดน้ำก่อนเนาะ โอ้ยยังยังยัง นู่นนะคะทางนู้น ดอกไม้ของเราฝั่งทางนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ เขาก็จะมาต่อประปาตรงนี้นะคะ แยกออกสามตาตรงนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็เดินไปทางด้านหลังนะคะเนาะเดินน้ำไปทางด้านหลังนี้นะคะ
ต่อเสร็จเป็นค่อยมาจำ
ต่อไปเสร็จก่อนค่อยมามาตัดต่อใส่ตรงนี้บ่ มันก็มีวาล์วปิดเปิดอยู่นะ
มีบ่ครับ
นั่นเด้นั่นน่ะ มีแม่นบ่จ้ะ
โอ้ น่าจะน่าจะ
ค่ะมันก็มีวาล์วปิดเปิดอยู่แต่ว่า เราก็เดินสายไปสักก้อนแล้วเราจังมาซื้อ แล้วแต่สะดวก
เรียบร้อยเรียบร้อย
ก็จะยิงยาวไปนู่นแล้วค่ะ วันนี้มินน้อยจะร้องไห้ไหมเนาะ ไปโรงเรียนวันแรกนะคะ เขาก็จะวัดแล้วก็ตัดนะคะแล้วก็เดินท่อ ประปา สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ